มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ Aussie Suspension
สวัสดีครับ พบกันนะจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Deepal S05 จะมาลองระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่น Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Assist รวมถึงระบบความปลอดภัยต่างๆนานาที่ตัวรถมีให้หลักการทำงานเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ฟังกันนะครับ รุ่นที่เราอยู่เนี่ยก็คือเป็นตัว EV นะครับ ที่จริงมันก็มีตัว REEV เช่นเดียวกันนะครับ นี่ การแจ้งเตือน Blind Spot ทำงานนะ เพราะว่ามีรถใหญ่วิ่งเข้ามาขนาบข้างนะครับ ก็หลักการทำงานเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกันหมด แล้วก็รุ่นนี้ที่เราได้มาทดสอบเนี่ยเป็นรุ่น Max เลยก็ว่าได้ ทุกอย่างจัดเต็มทั้งหมดแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเราขอ setting ตัวรถนิดนึงนะ ก็กดที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้ามาหาระบบช่วยเหลืออัจฉริยะ แบบนี้นั่นเองครับ ถ้าเราเลือกเปิดระบบ IACC นะครับ ก็คือจะมีเรียกได้ง่ายก็คือมีทั้ง Adaptive Cruise Control แล้วก็ตัว Lane Assist ให้ด้วยนะครับ เขาก็ขึ้น Animation ตรงนี้นะ ผมว่าการใช้ interface ใหม่ของ Deepal เนี่ยมันสวยงามแล้วก็ดูแบบทันสมัยอะดูน่ารักนะครับ แต่ถ้าเราเปิด ACC อย่างเดียวก็คือเฉพาะตัว Adaptive นั่นเองครับ นี่เราเปิดแบบนี้แล้วก็เราจะเปิดฟังก์ชันการแจ้งเตือนด้วยเสียงอัจฉริยะ Cruise Assist ด้วยนะครับ คือเราจะพยายามเปิดทั้งหมดนะ แล้วก็ ตัวระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเปิดแล้วก็ทำให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ เขาสามารถแจ้งเตือนอย่างเดียวก็ได้ ช่วยอยู่ในเลนก็ได้ หรือว่าจะแจ้งเตือนพร้อมให้อยู่ในเลนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ เห็นปะ มีรถเข้ามาใกล้แจ้งเตือนอีกแล้วนะครับของ Blind Spot แล้วก็ช่วยเหลือความปลอดภัยในหัวข้อข้างบนเนี่ย ตัวระบบช่วยเหลือคุมเลนให้อยู่ฉุกเฉินนี้ก็ เปิดไว้ก็ได้นะครับ เราจะเปิดไว้ทั้งหมดเลยนะ แล้วเราก็ค่อยมาปิดทีละอย่างนะครับ ผมต้องบอกงี้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ตัว พวกนี้เนี่ยมันจะจดจำค่าครับ เพราะว่าเวลาเราขึ้นมาบนรถหรือว่าเรา setting อะไรแล้วไม่อยากให้คนอื่นมายุ่งเนี่ยเขาก็จะจำค่าไว้นั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้ผมชอบมากระบบนำรถ เข้าออกช่องจอดในแนวตรงนะครับ RSIO ตรงนี้โหใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกเป็นคลิปสั้นนะครับ แล้วก็จะทำลงแบบเป็นคลิป full review ให้ดูว่าหลักการทำงานของเขาเป็นอย่างไร โอเค ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นี่ อันนี้เสียงไม่ต้องตกใจนะ ผมตั้งเป็นเสียงแบบเริ่มตัวรถทำงานนะครับ แต่ต้องบอกว่ารถคันที่เราได้มาทดสอบเนี่ย ยังอาจจะเป็นรถต้นแบบที่เขาเอาเข้ามาจากประเทศจีนนะ แล้วก็ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเป็นการที่ส่งมอบกับ ลูกค้านะครับ ก็อาจจะมีการที่เพิ่มเติมฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆนะนี่เห็นปะการแจ้งเตือนของตัว Blind Spot นะครับทำได้อย่างรวดเร็วมากๆ แล้วก็แจ้งเตือนถอยหลังมุมซ้ายมุมขวาแบบนี้ทั้งจอตรงกลางนะครับผมแล้วก็จอ 360 องศานะครับ มีเส้น guideline บอกแบบนี้เลย โอเคไปเราไปเริ่มกันดีกว่านะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าการที่เขานำตัว มีกล้อง360องศาที่ชัดทั้งกลางวันและกลางคืนน่ะมันทำได้อย่างรวดเร็วครับแล้วก็ชัดมากๆผมลองในหลากหลายสถานการณ์แล้วรวมทั้งตอนที่ฝนตกเนี่ยโอ้โฮคมชัดมากๆเลยเพื่อนๆดูดิขนาดตัวจอเป็นถึง 15.4 นิ้วนะก็ยังชัดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยเราดูมุมอื่นได้ดูข้างรถได้นะครับเลือกเป็นซ้ายเป็นขวาได้แบบนี้เห็นเปล่า ชัดมากนะครับแบบนี้เลย เวลาเราจะกดออกเนี่ยหรือว่า เราไม่อยากให้เขาโชว์หน้าจอนี้แล้วให้เรามากดที่พวงมาลัยครับกดลงไปตรงๆนะมันจะเป็นการเปิดแล้วก็การปิด นี่ คือมันจะเป็นคีย์ลัด setting แบบเร็วๆนะครับเพราะว่าเขาจะมาใช้อยู่ตรงพวงมาลัยตรงนี้รวมทั้งตัว นี้เนี่ยเขาจะใช้ในโหมดของตัว Adaptive Cruise Control ด้วยครับเมื่อเราเปิดระบบเขาจะทำงานนะฮะแต่ถ้าเราปิดแบบนี้เนี่ยก็จะเป็น key function ต่างๆเช่น ปรับโหมดนู่นนี่นะครับผมแล้วก็รวมทั้งผมชอบไอตัวรูปหัวใจข้างๆตรงนี้ในการที่จะใช้คีย์คำสั่งลัดนะครับผม ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าพอเราเปิดทุกอย่างไว้เนี่ย เห็นปะอันนี้ผมก็ชอบมุมมองไฟเลี้ยวทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือเวลาเราเปิดระบบนี้แล้วนะครับมันจะทำการโชว์ไอคอนเล็กๆแบบนี้แล้วก็เราเลื่อนแบบนี้ได้เห็นไหมอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะมันขึ้นทั้งมุมซ้ายแล้วก็มุมขวาแล้วก็ชัดมากๆมันเป็นเหมือนกับการใช้กล้องรอบคันครับให้เกิดประโยชน์นั่นเองแล้วก็คันนี้พอเป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นยุคใหม่ก็ว่าได้แล้วก็มีพวกระบบ ปลอดภัยต่างๆนานาเขาก็ใส่ตัว Safety Mode มาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกับระบบแรกเลยก็คือระบบ Adaptive Cruise Control หรือ IRCC ของเขานะครับเรียกง่ายๆอ่ะ Adaptive Cruise Control Lane Assist นั่นเองครับให้เราดันคันเกียร์ทางด้านขวาลงปึ๊บ ไม่ต้องดันลงถ้าดันลงหนึ่งครั้งมันจะเปิดแค่ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วถ้าเรา ดันลงอีกล็อกหนึ่งปึ๊บ
เปิดใช้งานระบบ
เห็นปะ
SCC
แล้วก็มีเสียงบอกด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ปิดไปก็ได้นะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มที่ เดี๋ยวเรา
ออกจากระบบ SCC.
จะ เริ่มตั้งแต่ไฟแดงนี้เลยนะครับผมลองในหลากหลายสถานการณ์แล้วนะทั้งตอนที่แบบ ขับมาทางต่างจังหวัดยาวๆนะครับผมได้ลองตอนที่ขึ้นจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ครับแล้วก็ลองจังหวะแบบเปิดแล้วก็ข้างหน้าเป็นไฟแดงตัวรถก็ค่อยๆ ชะลอแล้วก็หยุดแบบนี้นั่นเองครับนี่เราลองเหยียบสุดก่อนนะแล้วเราลองดันลง ปึ๊บ ใช้ไม่ได้ชั่วคราวก็คือผมพูดง่ายๆเห็นป่ะ ไม่ยอมนะครับ อาจจะต้องแตะคันเร่งนิดนึง แล้วก็ดันลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในออโต้โฮด้วย แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยนั่นเองครับ เขาเลยอาจจะยังไม่ได้แบบให้เราใช้นะครับ แต่พวกเนี้ยเขามีทั้ง stop and go อยู่แล้วนะครับเราลองแตะคันเร่งนิดนึง แล้วเราลองดัน นะไม่ยอมเราลองเหยียบลงสุด ไม่ยอมนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยลองทำใหม่ให้ดูอีกทีหนึ่งก็ตีง่ายๆว่าถ้าคุณจอดสนิทแล้วคุณ จะมาใช้ระบบ หรือเพิ่งเปิดระบบเนี่ยตัวรถเขาจะไม่ยอมทำงานนั่นเองครับ เรามาอธิบายตรงนี้ก่อนนะ ใช้ตัวจอยสติ๊กเนี่ย control นะครับ ดันไปทางนี้ก็คือเพิ่มระยะลดระยะ ของ การ follow คันข้างหน้านะครับ แล้วก็ดันขึ้นเพิ่มความเร็วดันลงลดความเร็วง่ายไหม แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะกลับมารีซูมให้เราดันขึ้นครับ ก็จะเป็นการรีซูมนั่นเอง เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราทำให้ดูว่า เป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยทำงานง่ายมากๆ แล้วก็ พวกระบบความปลอดภัยดูกล้องนิดหนึ่งปุ๊บ เห็นปะ ชัดหมดนะครับก็จะมีแบบแจ้งเตือน blind spot รวมทั้ง พวกนี้เนี่ยเขาจะโชว์ในหน้าจอ Head Up Display ด้วยนะ เวลาเราเปิด map ครับ เวลาเราเปิดตัวระบบ Adaptive Cruise Control คือบอกละเอียดมากๆ แล้วก็บอกถึงตัว blind spot ด้วยนะ บอกในหน้าจอของ AR Head Up Display ของเขาครับ คือมันใหญ่แล้วก็ดูได้ค่อนข้าง ละเอียดบอกแบบโหหลากหลายโหมดมากๆครับ นี่นะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีใจอ่ะเราอยากจะลองในสภาวะรถติดๆ แล้วก็อยากจะลองในหลากหลายรูปแบบให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าเป็นไง คือ ตอนที่ผมขึ้นมาเนี่ย ผมก็ลองวิ่งถนนทางตรงครับ ลองวิ่งในสภาวะถนนมืด เพราะว่าหลากหลายจังหวะเนี่ย ถนนที่เป็นถนนต่างจังหวัดมันไม่ได้มีไฟ ตัวรถก็ยังคงอ่านได้ แล้วก็ถ้าบางครั้งเราอาจจะเผลอเลอหรือว่าบางครั้งเนี่ย เรากลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวหมดสติหรือว่ายังไงเงี้ย อันนี้เดี๋ยวผมก็จะลองให้ดูว่าตัวระบบจะทำได้ถึงขนาดไหนนั่นเองครับ แต่ถ้าเราดูจากอย่างนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีแบบพวก SOS มาให้ ทางด้านบนให้เรากดนะครับ นี่ หลักการทำงานมันง่ายอ่ะ แล้วก็ระบบเนี่ยเขาใช้ตัวกล้องกับพวกเซ็นเซอร์ทำงานควบคู่กันครับ แล้วก็ ทำงานได้ฉับไว มีความละเอียดอยู่พอสมควร ยิ่งเส้นถนนชัดๆ ยิ่งแบบตอนเช้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงทำงาน ได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับ โอ้วันนี้แดดร้อนมากครับ <laughs> แต่ว่า ต้องขอบอกว่าคันนี้เขาไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ แล้วก็ เวลาพวกนี้มันฟิล์มก็มีผลนะ แต่ว่าด้วยพวกกล่อง Intelligent หรือว่าพวกกล้อง DVR เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลาติดฟิล์มมันก็ ไม่โดนอยู่แล้วล่ะ เนาะ เราอยากให้เพื่อนๆเห็นเต็มๆนะครับ เวลาเปิดโหมด Adaptive เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือมันขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ อาการเมื่อยล้าหรือว่าพวกเกี่ยวกับ blind spot พวกนี้เขาก็จะขึ้นทั้ง หลากหลายจุดมีทั้งเสียงมีทั้ง Head Up Display แล้วก็จอกลางนี่เองครับโหขึ้นบอกละเอียดอยู่พอสมควรนะครับ ติดนานอยู่ <laughs> โอเค ตอนนี้ระบบยังไม่ถูกเปิดอ่ะไฟเขียวแล้วเราแตะนิดนึงแล้วเราดันลง2ครั้ง เห็นนะ ระบบ ทำงานแล้วนะครับ เราใช้ความเร็วเพิ่มนิดนึง และที่ผมชอบเลยเนี่ยคือการที่เนี่ยเห็นไหมระบบทำงานแล้วเจอมอไซค์ด้วยนะ เราดันความเร็วขึ้นหน่อยนะครับ ถ้าเราดันไปเลยเนี่ยมันจะเพิ่มทีละ5ครับ แต่ถ้าเราดัน เนี่ยเราดันเลยมันจะเพิ่มทีละค่านะครับ ตรงนี้อาจจะไม่เห็น มันจะมีบอกอยู่ตรงนี้เป็นไอคอนเล็กๆนะครับว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เราล็อกไว้ แล้วก็สีเขียวเนี่ยก็คือรูปพวงมาลัยก็คือตัว รถเนี่ยได้ทำการ active ของเส้นเลนแล้วเห็นปะ แล้วรวมทั้งครับเขาก็จะมี แจ้งเตือนที่ Head Up Display เหมือนกันรวมทั้งหน้าจอก็คือแบบถ้าเราไม่จับนานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยคุณจับนิดนึงหรือว่าคุณโยกนิดนึงก็จะทำงานแล้ว แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือ เมื่อไหร่ที่เราอาจจะมีการเปลี่ยนเลนหรือว่าเพิ่งเริ่มระบบเนี่ย มันจะมีเส้นสีเขียวครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ย ระยะจากคันเรากับคันหน้าไกลถึงขนาดไหนใกล้ยังไงบ้างนะครับนี่เห็นป่ะเขาเจอมอเตอร์ไซค์แล้วก็เขา follow กับคันข้างหน้าได้อย่างแม่นยำเราก็เกาะติดเลยนะคันข้างหน้า เป็นยังไงเขาแบบใช้เหมือนแบบตัวล็อกเลยว่าเอ้ยคันหน้าตรงเนี้ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวซ้ายไปดูว่า เป็นอย่างไรนะครับ นี่นะให้หมุนพวงมาลัยเล็กน้อยปุ๊บ นี่นิดนึงนะฮะ
ออกจากระบบ SCC
คือถ้าเราแบบไปหมุนแรงนะครับมันก็จะเป็นการเหมือนแบบออกจากระบบ ICC นะครับ เนี่ยว่ามีรถวิ่งเข้ามาเขาก็เจอแล้วเขาก็จับ เนี่ยแล้วก็การเบรกการ follow ค่อนข้างทำได้ฉับไวครับ และแล้วเราลองลดระยะแล้วก็เพิ่มระยะคือผมต้องบอกอย่างนี้ครับการลดแล้วก็การเพิ่มระยะเนี่ย
ออกจากระบบ SCC แล้ว
เราอาจจะต้องใช้วิธี ดูที่ Head Up Display นะเพราะว่าผมลองสังเกตจากตรงนี้หลายรอบแล้วเหมือนมันไม่ขึ้นระยะ ว่าเราตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ ผมจะลองดันขึ้นนะครับเดี๋ยวลอง ออกจากตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมลองดันขึ้นปุ๊บ เนี่ยเห็นปะดันขึ้นทีเดียวมันก็เป็นการรีซูมแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเขาเริ่มเจอเส้นแล้วมันจะขึ้นสีเทาก่อนแล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็จะจับเส้นเลนให้เรานั่นเองครับ เราลองกระแทกไปกระแทกตัวนี้ไป2ทีปุ๊บปุ๊บ
เปิดใช้งานระบบ
เห็นไหม
SCC แล้ว
เมื่อกี้ผมบอกอย่างนี้ว่า ผมไปแตะเบรก เลยนะครับมันก็เลยเป็นการยกเลิกที่อาจจะตัว AICC เนี่ยหรือ Lane Assist นะครับเขาก็อาจจะยังไม่ได้กลับมา Standby เท่ากันกับตัว Adaptive นะครับผม
ออกจากระบบ
เนี่ยเห็นปะ ถ้าเราหักพวงมาลัย
ชั่วคราว
เยอะองศาเกินกว่านะครับเขาก็เลยทำการแบบยกเลิกสักนิดนึงแล้วเราดันรีซูมเหมือนเดิม
ออกจากระบบ แล้ว เปิดใช้งานระบบ SCC แล้ว
เนี่ยเห็นปะ กลับมาทำงานแบบนี้นั่นเองครับเนี่ย follow คันข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เราสามารถเติมคันเร่งได้ตัว ICC หรือ Lane Assist เนี่ยก็ยังทำงานอยู่แต่ Adaptive อาจจะปลดล็อกชั่วคราวนะครับจะเป็นสีเทาแบบนี้นั่นเองครับ
ออกจากระบบ SCC
นี่
ชั่วคราว
ถ้าเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยคันนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้น Lane Change หรืออะไรขนาดนั้นนะครับก็เป็นการที่ เหมือนปลดล็อกตัว ICC หรือ Lane Assist ทิ้งชั่วคราวแล้วก็ทำให้เรา control พวงมาลัยได้ผมต้องบอกงี้ว่าบางครั้งเนี่ยเราขับในทางไกลนะครับหรือว่าจะเราวิ่งมาขนาด2เลนเงี้ยแล้วดันเจ
ออกจากระบบ
อตัวที่เป็นรถบรรทุกหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้บางครั้งนะครับเราอาจจะต้องยกเลิกตัวระบบชั่วคราวแต่ถ้าเราไม่อยากแตะเบรกให้เราทำไงให้เราเปิดไฟเลี้ยวครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นหลักการง่ายๆเลยนะครับนี่
แล้ว เปิดใช้งานระบบ SCC แล้ว
ในหน้าจอเนี่ยเขาจะขึ้นหมดเลยครับว่าเป็นระยะห่างเท่าไหร่ให้เราดันซ้ายแล้วก็ขวา เป็นไอคอนบอกแบบชัดเจนมากๆครับ อันนี้เป็นเสียงการแจ้งเตือนของความเร็วบนถนนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันขึ้นว่า60นะครับผมแต่ความเร็วที่เราใช้คือ70เราก็ยัง follow แล้วก็วิ่งแบบนี้มันก็จะมีแจ้งเตือนสักพักหนึ่งแล้วก็หายไปแต่ผมยังไม่เจอไอคอนที่จะทำการยกเลิกนะ ยังไม่เจอนะครับว่าจะยกเลิกอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลอง follow กับคันข้างหน้าดูแล้วดูว่าเขาจะเบรกถึงขนาดไหนนะฮะ เราปรับระยะสัก2ละกัน เผื่อไว้ นะครับ เห็นปะ เนียนนะ เห็นไหมเห็นไหม ดูเขาชะลอ แล้วก็ระยะเนี่ยมันอาจจะ ใกล้สักนิดนึงนะ <laughs> ใกล้เป็นสีส้มเลยแบบนี้นะครับ ก็เผื่อไว้ละกัน เราตั้งระยะให้มันแบบห่างหน่อยก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นปะแต่พอแบบนี้เนี่ย มันมาเป็นการเปลี่ยนโหมดเฉยเลย นะ ทั้งที่ที่จริงเนี่ยมันควรจะเป็นการเพิ่มแล้วก็ลดระยะนะ เหมือนอาจจะต้องเปลี่ยนจังหวะที่รถวิ่งหรอ นะครับ เห็นปะพอผมดันกลายเป็นว่าเปลี่ยนโหมดแบบโหมดสปอร์ตโหมด ของตัวรถอะมันไม่ใช่เป็นการเพิ่มแล้วก็ลดระยะนะครับ เนี่ยตอนนี้กลับมาใช้ได้แล้วอ้าว <laughs> อาจจะมีงอแงบ้างเล็กน้อยนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกว่าด้วยความที่เป็นรถอาจจะเป็นรถต้นแบบ อาจจะเป็นรถที่ยังไม่ใช่รถ complete ส่งมอบลูกค้านะครับ ก็อาจจะมีบางประการที่งอแงบ้างเล็กน้อยนะครับผม หน่วงเบรกอัตโนมัติ นี่ กด โปรดกดปุ่มเพื่อคืนค่า นี่เห็นไหม ถ้าเขายกเลิกนะครับ เมื่อกี้เหมือนเขายกเลิกเองนะ แต่มันก็ใช้ได้แหละ คือพอจอดสนิทนะครับ ตัวรถเนี่ยมันก็มักจะเข้าไปอยู่ในโหมดของตัว Auto Hold นะครับผม ก็เลยทำให้เราอาจจะต้องดันรีซูมหรือว่าแตะคันเร่งเพื่อกลับมาคืนค่าของตัว Adaptive Cruise Control แต่ว่าเพื่อนๆเห็นไหมสีเขียวก็ยัง Stand by ไว้ทั้งหมดแบบนี้เลย เฮ้ย Follow เองเฉยเลย <laughs> ถึงแม้ว่าจอดนานก็ตามนะครับ ถ้าเราแบบกดคืนค่ามันก็ถ้าขึ้นสีเขียวแบบเนี้ยเขาก็จะ follow คันข้างหน้าเองอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่ง แล้วก็ไม่ต้อง กดปุ่มนะครับ อันเนี้ยเห็นป่ะเข้ามา
ออกจากระบบ SDC
ระยะ ประชิดนะครับผม
ชั่วคราว
เขาก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วก็มีเสียงบอกให้เราแบบ control พวงมาลัยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราลองดันถึงเรื่องระยะนิดนึง เนี่ยเห็นป่ะ
ออกจากระบบ
พอรถ follow แล้วเนี่ย
ชั่วคราว
ถึงจะเป็นการปรับของตัวระยะ ได้แฮะ
ออกจากระบบ SDC แล้ว
ดันรีซูมขึ้น
เปิดใช้งานระบบ SDC แล้ว
เนี่ยเห็นป่ะ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ทำการสั่งแล้วก็ ทำการที่ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เนี่ยเจอมอไซค์เจอรถนะครับผม แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางจังหวะแหละ ตรงที่ระยะมันใกล้เกินจนเกินไป คนออกมาอย่างฉุกเฉินนู่นนี่นะครับ เราก็พึงระวังไว้นิดนึง แล้วก็อย่าให้ตัวรถเนี่ยมัน control เรา 100% นะครับ เราเป็นผู้ขับขี่ เราเป็นคนที่ควบคุมเขานะฮะ
ออกจากระบบ SDC
เดี๋ยวเราลองวิ่งทาง
ออกจากระบบ
ตรง นิดหนึ่งนะ หลีกรถติดนิดนึงนะครับเรา
จากระบบ
อยากให้ดูจังหวะทางโค้งว่า จะทำงานอย่างไรนะครับ พอดีเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ ชินเชียงใหม่ถึงขนาดนั้นนะ <laughs> ผมก็เลย ต้องวิ่งไปตามเส้นทางนะครับเรากดดูแมปจากตรงนี้ก็ได้นะ โอเคซูมเอาดูหน่อยมันจะมีทางโค้งมีทางโค้งนิดนึงนะครับจะให้เพื่อนๆดูว่าการที่ตัวรถเนี่ย เลี้ยว follow เป็นอย่างไร
เปิดใช้งานระบบ SCC แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการตอบสนองของ คันเร่งหรือว่าการที่ตัวรถเนี่ยจะ follow คันข้างหน้าหรือว่าแบบจะเร่งไปในจังหวะที่ ความเร็ว เรานะฮะ ถึงที่เราตั้งไว้เนี่ยมันก็เร่งแบบ smooth นะไม่ได้แบบปู๊ดไปถึงขนาดนั้นนะครับ smooth มากๆนี่แบบนี้เลยผมชอบแบบบอกระยะถึงคันข้างหน้าด้วยนะครับว่ากี่เซนแล้วกี่เซนจะถึงนะฮะ โอ้ละเอียดจัดเลย นี่แล้วก็แจ้งเตือนพวงมาลัยคือเราอยากจะหาที่ที่มันแบบ รถไม่เยอะนะครับแล้วก็อยากจะลองปล่อยถึงที่สุดแล้วเนี่ยว่า ระบบเขาจะยกเลิกไหม หรือว่ายังมี standby ไว้อยู่อะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผมหาปุ่ม SOS ไม่เจอ นะฮะ เนี่ยผมเปิดไฟเลี้ยวเห็นป่ะ ICC ยกเลิกชั่วคราวนะครับ แล้วก็กลับมา follow คันข้างหน้าเหมือนเดิม นะเขาเจอโมไซค์นะครับเขาก็เลยชะลอแบบนี้แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวนิดนึง
ชั่วคราว
ลดความเร็วนิดนึง
SCC ชั่วคราว ออกจากระบบ SCC
เนี่ยถ้าเพื่อนๆรำคาญไอเสียงเนี้ยที่เป็นเสียงพูดนะครับก็ยกเลิกไปก็ได้นะ โอเค มาดูกัน ข้างหน้าน่าจะมีโค้งนะ คือ โค้งบางประการนะครับก็อาจจะต้อง control เขานิดนึงโค้งบางโค้งอาจจะต้องช่วยเขานิดนึงรวมทั้งเวลาเราเจอทางที่เป็นทางร่วมครับหรือว่าทางที่แบบมันมีเส้นแล้วก็ให้เราสามารถเบี่ยงออกทางขวาได้เพื่อกลับรถนะครับอันนั้นน่ะต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าผมเจอ2รอบแล้ว พอเส้นแบบหายไปนิดนึงเราก็มีลูกศรให้เลี้ยวได้รถมันเลี้ยวตามไปเลยนะ <laughs> ต้องระวังนิดนึงนะฮะ
จากระบบ SCC
โอเค เดี๋ยวจะ ขอวิ่งน่าจะเส้นนี้ก็ได้อะ โอเคเติมคันเร่งหน่อย เดี๋ยวลองดูว่าตัวรถมันจะ ทำงานถึงขนาดไหนนะฮะ
เปิดใช้งานระบบ SDC แล้ว
ดูสิ ยกเลิกอย่างไรบ้างพอดีเส้นนี้น่าจะรถไม่เยอะนะครับ เตือนแล้ว เตือนเร็วอยู่พอสมควรนะเขาจะอิงตาม สภาพถนนอิงตามการจับของพวงมาลัยน้ำหนักมีหักเลี้ยวไหมหรือว่าเขาจะใช้ตัว เรดาร์ตรงนี้อ่านเรานะครับ มีเสียงแจ้งเตือน มีเห็นว่ามีไฟสีแดงกระพริบ ในหน้าจอก็มีแบบให้จับด้วยนะ
ออกจากระบบ SDC แล้ว
โอ้เปิดไฟฉุกเฉินได้ให้ด้วยแฮะ แต่ Adaptive ยังทำงานอยู่นะครับ เปิดไฟฉุกเฉินให้เรา Lane Assist ทำงานเห็นปะ Control ตัวรถกลับมาถึงแม้ว่าระบบ Lane Assist เนี่ย เมื่อกี้มันเป็น Lane Departure นะครับช่วยเหลือเราแต่ว่าตัว Lane เห็นปะเห็นปะเห็นปะ แต่ตัว Lane Assist เนี่ยมันถูกยกเลิกครับตรงเนี้ยเป็นสี เทานะครับแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินแบบนี้เลยแต่ที่ผมแอบเสียดายนิดนึงคือถึงแม้ว่าเขาเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็ตามแต่มันไม่ได้มีระบบช่วยให้เราจอดรถถึงขนาดนั้นนะครับเห็นไหมก็ยังไหลไปแบบนี้แต่ว่าทุกอย่างยัง control หมดมีการ active กันข้างหน้า เป็นความเร็วที่ผมเซตไว้คือ65กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็วิ่งไปนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ เสียดายนิดนึงอยากจะให้เขา แบบจอดถึงจุดหยุดนิ่งให้เรานะฮะ เห็นไหม นิดเดียว โอ้โหเกือบ perfect แล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรกลับมาเรา control ใหม่ นะครับ
เปิดใช้งานระบบ SDC แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลองทางโค้งนิดนึงนะดูว่าตัวรถเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอ๊ทางโค้งไหนดีนะ
ออกจากระบบ SDC ชั่วคราว ออกจากระบบ SDC
เดี๋ยวผมขอดูแมปนิดนึงว่า
แล้ว
เราควรจะไปโค้งไหนดี โค้งนี้น่าจะได้นะครับ ตรงไปก่อนแล้วก็ไปโค้งตรงนู้นเอา หรือว่าเราเลี้ยวนี่ดีนะ เลี้ยวนี่ไม่มีโค้งเลยแฮะ อยากลองโค้งให้ดูอะ <laughs> แต่ว่า หาทางโค้งไม่เจอ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเป็น ทางตรงเยอะมากเลยครับ อ๋อทางนี้มีโค้งได้แฮะเดี๋ยวผมไปทางนี้แล้วกัน เนี่ยเห็นปะกล้องก็ทำงานติดแบบนี้นะครับ โอเค เหลือทางโค้งเนี่ยแหละที่ยังไม่ได้ลองให้เพื่อนชมนะว่า จะทำงานอย่างไรนะครับ ตัวแมปเนี่ยมันชอบกลับมาเป็นแบบนี้แฮะเดี๋ยวเราต้องกด โอเค แบบหนึ่งนะฮะ น่าจะลองได้สัก2โค้ง นะ น่าจะลองได้สัก2โค้ง เปิดระบบปุ๊บปุ๊บ
เปิดใช้งานระบบ SCC แล้ว
เนี่ยมีโค้ง1กับโค้ง2ตรงนี้นะครับ จับพวงมาลัยเล็กน้อย เนี่ยแค่เขย่าแค่นิดนึงนะครับ อยากจะรู้ว่าเพิ่มความเร็วได้ถึงขนาดไหนแฮะ อ๋อดันสุดคือ130นะครับถึงขีดจำกัดแล้วนะครับดันเพิ่มกว่านี้ไม่ได้ เราเซตไว้สัก100แล้วกัน <coughs> รถมันเยอะ <laughs> ผมอยากลองให้เพื่อนๆดูจัง คือมัน control ได้แหละ มันวิ่งตาม ช่องจราจรได้แหละ ในจังหวะที่เราโค้งนะครับ แต่
ออกจากระบบ SDC
ไว้ดูใน
แล้ว
full review ตอนที่เราแบบ test drive ให้ดูก็ได้นะครับว่า หลักการทำงานในการ control พวงมาลัยเนี่ยเป็นอย่างไรตอนที่เราเปิด Adaptive Cruise Control แล้วกันเนาะ ก็วันนี้สำหรับระบบ Adaptive Cruise Control Lane Assist แล้วก็ระบบความปลอดภัยของตัวรถที่มีมาให้ใน Deepal S05 เนี่ย work ไหมผมว่ามัน work มากๆครับ แล้วก็ใช้งานง่าย มีการ follow คันข้างหน้าได้อย่างค่อนข้างรวดเร็วครับผม แล้วก็ ใช้ได้จริงนะลดอาการเมื่อยล้าได้เยอะครับ แต่อย่าลืม ระบบ ช่วยควบคุมนะครับ ไม่ใช่ผู้ควบคุม งั้นวันนี้ฝากเพื่อนๆ ถ้ากดไลค์ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar ทำคลิปดีๆแบบนี้ แล้วก็อยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เจ้า S05 เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ พิมพ์บอกได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆสำหรับคันนี้นะครับผม แล้วก็ช่องพี่ต้อมไอมดด้วยนะงั้นวันนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝาก ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย